อะไร อดีตนักมวยดังติดเชื้อในกระแสเลือดหลังสูบบุหรี่ไฟฟ้า สอง ปี เป็นอีกเรื่องราวน่าเศร้าเมื่อเก่งสยามนักร้องชื่อดังโพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของเพื่อนที่เป็นอดีตนักมวยชื่อดังมีรายละเอียดว่าเลิกได้เลิกบุหรี่ไฟฟ้า ทำให้ผมเสียเพื่อนไปอีกคนอดีตนักมวยดังอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบล จันจอสิทธิ์เจ๊ปุ๋ย จากไปอย่างสงบเมื่อเช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม หกสิบแปด ติดเชื้อในกระแสเลือดสาเหตุหลักๆมาจากสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นจำนวนมากทำให้ปอดอักเสบและติดเชื้อ ไปดีนะจันจอมันไวมากไม่คาดคิดว่าชีวิตมึงต้องมาจบไวขนาดนี้ชีวิตกำลังไปได้สวยกำลังมีครอบครัวที่ดีมิงคือเพื่อนที่ดีมากๆเสียใจมากที่มิงจากไปไว้เจอกันใหม่ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเดินทางครั้งนี้ไปยาวไกลเลยสินะขออโหสิกรรมทุกอย่างนะเพื่อน ต่อมาโพสต์อีกว่าฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า อาร์ ไอ พี จันจอสิทธิ์เจ๊ปุ๋ยนักมวยดังอุบลในยุคนั้นผมอยากฝากน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังดูดพอตหรือบุหรี่ไฟฟ้าผมไม่อยากให้มาเป็นสภาพแบบเพื่อนผมเลยเพื่อนผมเป็นไข้ทั่วไปทนไม่ไหวไข้ขึ้นสูงมากเลยตัดสินใจไปหาหมอมีอาการเป็นไข้สูงไอหนักมากหมอเอ็กซเรย์พบว่าปอดขาวไปหมดรุปปอดใกล้จะหมดแล้วเหลือน้อยมาต่อมาอาการทรุดกระทันหันหมอจึงนำเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อรักษาอาการ ต่อมาพบว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเกล็ดเลือดต่ำปอดอักเสบลามไปถึงตับถึงไตและมีโรคข้างเคียงวัณโรคแทรกซ้อนขึ้นมาทีมหมอพยายามช่วยอย่างเต็มที่มากๆสุดท้ายแล้วทนไม่ไหวจันจอจากไปอย่างสงบของเช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม หกสิบแปด ระยะการรักษามีอาการทรุดรักษาตัวใน ไอ ซี ยู ตั้งแต่ สิบห้า เมษายน หกสิบแปด ก่อนนั้นเพื่อนผมแข็งแรงปกติไม่มีประวัติโรคใดๆออกกำลังกายมาตลอด ยังชกมวยเตะบอลปกติไม่น่าเชื่อระยะเวลาที่หันมาดูดบุหรี่ไฟฟ้าเพียงสองปีเท่านั้น ทำให้ถึงชีวิตได้ขนาดนี้ ในระหว่างที่เป็นไข้และไอหนักเขายังสูบมาเรื่อยๆและดื่มจิบเบาเกือบทุกวันจนถึงวินาทีที่ตัวเองไม่ไหวจริงๆจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้จันจอจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับผมไม่ได้อยากจะมาโอนเงินให้เพื่อนผมในวันที่มันลุกขึ้นมาใช้ไม่ได้หรอกนะไม่คาดคิดว่าจะเร็วขนาดนี้อายุยังน้อยอยากให้เพื่อนผมเป็นเคสอุทาหรณ์ให้ทุกคนเลิกสูบ ตอนนี้เพื่อนผมมันลุกมาบอกใครไม่ได้แล้ว ผมขอเป็นกระบอกเสียงแทนเพื่อนผมอย่างน้อยๆการจากไปของเขาครั้งนี้ทำให้หลายๆคนเลิกสูบได้ก็ยังดีต่อสังคมครับเลิกได้เลิกนะครับ ผมเองก็เคยสูบตอนนี้ผมเลิกขาดทุกอย่างแล้ว ใช้ชีวิตให้ระวังเตือนคนรอบข้างและคนที่คุณรัก ทางทีมงานเราขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ